สวัสดีนักรบมังกรทุกท่าน พบกันอีกแล้วเป็นครั้งที่ 2 ในการคุยกันกับ DN Master 01 ครั้งที่แล้วคงได้ทราบรายละเอียดการเฉลิมฉลองครบรอบ 1 ปีไปแล้วว่ามีกิจกรรมอะไรต่างๆ มากมาย รวมถึงเรานัดรวมพลกันวันที่ 30 มีนาคม หวังว่าทุกคนคงจะไม่ลืมนะครับ แต่ถ้าพูดเรื่องเดิมก็คงจะน่าเบื่อ วันนี้มาดูกันดีกว่าว่า ปีนี้เราจะมีการแข่งขันอะไรบ้าง ถ้าพูดถึงการแข่งขันของ Dragon Nest ตั้งแต่ที่เราจัดมาครั้งแรกในช่วงของพฤษภาคม ปีที่แล้วนะครับกับ Hero Tournament จนถึงปัจจุบันนี้ทุกการแข่งขัน เราถือว่าเป็นเกมอันดับหนึ่งที่มีคนเข้าร่วมการแข่งขันออนไลน์มากที่สุดในทุกประเภทของเกม ตั้งแต่ฮีโร่ครั้งแรกเรามีคนเข้าร่วมถึง 10,000 คน จนถึงทุกครั้งเรายังได้กระแสตอบรับที่ดีทำให้ทีมงานให้ความสำคัญสูงกับการแข่งขันในปีนี้ ซึ่งมีการแข่งขันมากมายหลายประเภทนะครับ เริ่มตั้งแต่การแข่งขัน Hero Tournament แน่นอนว่าเราจะจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่องทุกเดือนนะครับ แต่ว่าครั้งที่แล้วเรามีการจัดการแข่งขัน Guild War ด้วย แล้วก็ผู้เล่นก็มีการเข้าร่วมแข่งขันกันเป็นจำนวนมาก ดังนั้นปีนี้ทุกเดือนเราจะมีการสลับกันระหว่าง Hero Tournament กับ Guild War เดือนต่อเดือนนะครับ การแข่งขันที่ 2 ซึ่งเป็นที่คุยกล่าวขานกันมากในปีที่แล้ว DNTC หาตัวแทนประเทศไทย ปีนี้เรายังคงมีจัดเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งหาตัวแทนจาก 2 เซิร์ฟเวอร์นะครับ สุดยอด 2 เซิร์ฟเวอร์ กิลด์ไหนทีมไหนเก่งกาจที่สุด คุณมาประลองศักดิ์ศรีกันได้กับการแข่งขัน DNTC ซึ่งมีทั้งรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ เริ่มตั้งแต่ประมาณกลางปีนี้ เตรียมคนเตรียมทีมเตรียมฝีมือกันให้เต็มที่นะครับ นอกจากการแข่งขัน Hero Guild War และ DNTC แล้ว เรายังมีการแข่งขัน Fantastic War นะครับ ซึ่งมีการจัดทุกเดือนที่ A Club ของเรานี่เองที่ เอสพนาดรัชดา ถ้ามีทีมมีเพื่อนก็ไปลงแข่งขันได้นะครับ ยังคงจัดกันทุกเดือน นอกจากนั้นสื่อพันธมิตรที่ดีของเรา Fansite แฟนคลับก็ยังมี KO PVP นะครับ King of PVP ของ PDN ก็สนุกสนานนะครับ มีทีมหรือว่าเป็นประเภทเดี่ยว ก็จับดาบจับอาวุธชวนเพื่อนๆกันไปแข่งขันกันได้เต็มที่ ส่วนของรางวัลในทุกๆรายการแน่นอน อัดฉีดกันอย่างเต็มที่ฮะ ตั้งแต่ปีที่แล้วทุกรายการเราแจกเป็น Cash Point นะครับ หรือว่า DN Point แจกสดๆกันทุกเดือนนะฮะ เดือนหนึ่งก็หลายหมื่นบาท และเรายังคงจะจัดอย่างนี้ต่อไป หากเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะในการแข่งขันต่างๆเนี่ย ติดต่อผมมาได้นะครับที่ BBS เหมือนเดิม เราสามารถคุยกันได้นะครับ อะไรถูกใจไม่ถูกใจก็คุยกันได้ตามสไตล์เหมือนกัน แต่ว่าอยากให้ทุกคนนะครับที่เราพัฒนาตัวละครแล้ว เก่งกาจแล้วมีเพื่อนแล้วมีกิลด์แล้วเนี่ย มารวมตัวกันแล้วมาลองสู้กันหน่อยว่าสุดท้ายเจอของจริงบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาอาวุธของคุณเนี่ยแหละลองมาสู้กันทุกเดือนเรามีการแข่งขันให้คุณแน่นอนทุกประเภทนะครับ ทั้งเดี่ยวและทีม ก็ขอฝากการแข่งขันต่างๆ ทั้งปีนี้นะครับกับเพื่อนๆทุกคน เราจะยังคงจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยๆเนี่ยเดือนละ1ครั้งนะครับที่จะได้เจอกัน เอาฝีมือมาพิสูจน์กันหน่อยว่าเจ๋งจริงหรือเปล่านะครับกับการแข่งขันของ Dragon Nest ปี 2013 และวันนี้ผมมีกิจกรรมให้เพื่อนๆทุกท่านร่วมสนุกกัน เพียงกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ตอบคำถามว่าการแข่งขัน Hero Tournament ครั้งแรก มีผู้เข้าแข่งขันมากกว่ากี่คน